ที่เรานะคะถ่ายคลิปเมื่อกี้นะคะมะปรางไปแล้วนะคะเราก็จะมาดูมะนาวสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศดีๆนะ นี่นะคะ นี่ต้นขนุน เนี่ยขนุนค่ะโห ขนุนน่ะใหญ่มากเลย นี่ค่ะ โหหลายลูกเลยอะ นู่นข้างบนก็มีนะเนี่ยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะต้นก็ไม่ใหญ่นะต้นเล็กๆแต่ลูกเยอะมากนี่เรามาดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ยเรามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ว้าว เนี่ยค่ะขนุน นี่เรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ขนุนนะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหลูกใหญ่มากเลย รู้สึกว่ามี2 3 4 5 6 7 8ลูกนะคะต้นนี้มี8ลูกนะคะ โอ้ยอันนี้คือบรรยากาศนะคะ ที่เรามาวันนี้นะคะที่เกาะโพเนาะเกาะโพอำเภอพนัสนิคมจังหวัด ชลบุรีนะคะ นี่ค่ะไปอุ้ยมีแมวด้วยแมวมานี่ค่ะแมวน่ารักไหมแมวสวัสดีค่ะ แมวออกกล้องด้วย แมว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  แมวมาแมวน่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยแมวมานี่นะคะแมว นี่เขามาหาน้องแอนนะแมวจ๋าแมวจ๋าแมวจ๋ามานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนเร็วนี่ลูกแมวนะคะเขาวิ่งมาหาน้องแอนเนาะ ชื่ออะไรเอ่ยอ่ะเขาอยากไปแล้ว เขาอยากไปแล้วนะคะนี่เขาวิ่งมาหาแล้วมีหมาด้วย มีหมาด้วยนะคะหมาน่ารักมากเลย นี่ค่ะลูกแมวไปไหน ลูกแมวไปไหนคะอุ้ยลูกแมวสวยมากเลยค่ะเพื่อน นะคะแมวสวยมากไปไหนเอ่ยแมวแมวไปไหน แมวไปไหนคะ ไป ไปไปกลับกันกลับกันไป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 กลับกันไปไป ไปไป ไปเรากลับกันเนาะไป นี่ค่ะมะนาวนะลูกใหญ่มากเลยค่ะนี่จ้ะ โอ้ยหมาสองตัวเลย หมาสองตัวเลยนะคะเนี่ยน่ารักมากเลย เนี่ยหมาสองตัวเลยนะคะมีหมามีแมวนะเห็นไหมเขารักกันเขาอยู่ด้วยกัน นี่นะคะเอ้ยดูดูดูเขารักกันเขาหยอกกันด้วยค่ะดูเขาหยอกกันด้วย เห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะ เอ๋โอ้โหธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่คือต้นมะยมชิดนะคะ เนี่ยเต็มเลยค่ะ เนี่ยคือข้างหลังบ้าน นะคะคือข้างหลังบ้านมีต้นมะยมชิดมากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ยอันนี้สุกแล้วนะ อันนี้สุกแล้ว ไม่ใช่มะยมชิดมันเป็นมะปราง นี่มะปรางนะคะสุกแล้วอันนี้สุกแล้วนะ อันนี้สุกแล้วนะคะ นี่คือข้างบนนะคะ นี่คือต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่เลยนะคะสองต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นมะปรางนะคะ มะปรางนี่คือบริเวณบ้านนะคะที่เรามาเนาะเป็นบ้านของพี่กังนะ มีต้นมะนาว นะคะ นี่ค่ะต้นมะนาวเลยนะ เราไม่ต้องไปซื้อเขาเลย บ้านพี่กังก็จะมีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ บ้านๆแต่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะน่าอยู่มาก นะคะน่าอยู่มากเลยนะคะ คุณแม่ก็ใจดีด้วยนะน่ารักด้วยนะคะ อุ้ยน่าทานมากเลยนะคะน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนี่ค่ะพ่อครัว สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายอาหารพ่อครัวเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไปทักทายพี่กังกัน อันนี้สาเกนะคะสาเกก็ช่วยจัดอาหารสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ นะคะ นี่พ่อครัวทำอาหารนะคะอันนี้พี่กังค่ะเป็นพ่อครัวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ทำอะไรทานคะ
อ้าวทอดหอยจอ
โอ้ยหอยจ้อหอยจ้อหอยจ้อเจใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยมีใส่อะไรบ้างนี่ทำเองหรือเปล่าคะพี่กัง
ทำเองทำเมื่อคืนเนี่ย
ว้าวโอ้โหทำเมื่อคืนค่ะนี่นะคะใครที่ต้องการนะคะ หมูอะไรนะหอยจ้อนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะหอยจ้อเจเดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะพี่ๆโอ้ยสวยมากเลยพี่กังใส่อะไรบ้างเนี่ย
โอ้เยอะ
โอ้เยอะอ่ะส่วนผสมเยอะมากเลยพี่กังบอกว่าทำเมื่อคืน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะหอยจ้อเจนะคะบอกได้เลยว่าอาหารเจมีเยอะมากมายนะคะ หอยจ้อทางชอก็มีแต่แบบเจเราก็สามารถทำได้นะคะอาหารเจทานแล้วนะคะสุขภาพดีใช่ไหมคะพี่กัง
ใช่ครับ
นะคะเห็นไหมคะสีสวยมากนะคะขออนุญาตถ่ายนะ นี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะใช้ไฟอ่อนใช่ไหมคะพี่กังนี่ค่ะ นะคะสวยมากเลยอ่ะ
เตานี้ไม่ได้แค่นี้
อ๋อเตามันเด้งได้แค่นี้พี่กังบอก อ๋อไม่เป็นไรเนาะค่อยๆไปเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อครัวนะคะนี่พ่อครัวของเราวันนี้นะคะโอ้ยวันนี้มีของกินเยอะเลย นี่มีข้าวโพดด้วยนะคะโอ้ยนี่อะไรคะพี่กัง นี่คือผั
ผัดวุ้นเส้น
ดวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะมีวุ้นเส้นนะคะมีเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูนี่เป็นบำรุงเลือดนะคะตอนเช้านะ อันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นปลาอะไรคะ
ปลาผัดพริก
ปลาผัดพริก ปลาผัดพริกนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะโอ้โห บอกได้เลยพ่อครัวคนนี้น่ะเขาสุดยอดนะคะสุดยอดมาก เดี๋ยวนี้ค่ะข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด นี่นะคะ มีข้าวโพดขาวมีข้าวโพดขาวมีข้าวโพดเหลืองนะคะ น่าทานมากเลยนี่นะคะ อันนี้ก็กำลังเตรียมผลไม้นะคะที่จะไหว้พระนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมีสาลีมีแอปเปิลนะคะมีสาลีมีแอปเปิลนะคะอันนี้คน อันนี้อาจารย์ล้างผลไม้นะคะ แล้วก็ช่วยกันเนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะคะขออนุญาตลงคลิปกันนะด้วยกับไปด้วยกับผลไม้ไหว้พระนะ นี่นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอน Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะผลไม้เราไปไหว้พระกันเนาะสาธุสาธุสาธุ